กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นร้อนๆเลย สะเทือนใจแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่น้อยเลยครับ กับเรื่องการอำลาทีมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
ใช่ค่ะ เป็นฮีโร่ของทีมเลยนะคะ มาจาก academy โดยตรง อยู่มานาน ลงเล่นก็เยอะ คว้าแชมป์ก็เยอะเรื่องนี้มีหลายมุมให้มองมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะ ทั้งกระทู้ใน Reddit ที่แบบเถียงกันดุเดือดมาก เรื่องความภักดีอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ แล้วก็มีบทวิเคราะห์เชิงลึกจากสื่ออย่าง Siam Sport PTV แล้วก็มีการประเมินผู้เล่นวิเคราะห์การย้ายทีมจากช่อง Hot Alonso ใน YouTube ด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะเจาะลึกกันดูว่า อะไรอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของ TAA จริง ๆ ทำไมก็ถึงเลือกไปทางนี้ มันเป็นการทรยศอย่างที่บางคนว่า หรือมันเป็นแค่เรื่องธุรกิจปกติของฟุตบอล
แล้วการย้ายครั้งนี้มันจะส่งผลต่อภาพรวมการสร้างทีมลิเวอร์พูลในยุคใหม่ของอาร์เนอร์สล็อตยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ เอาล่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า
ถ้าไปดูใน Reddit นี่เสียงแตกจริง ๆ ค่ะ ฝั่งหนึ่งนี่รู้สึกเหมือนโดนหักหลังเลยนะ แบบมองว่า TAA เล่นแง่เรื่องสัญญาเพื่อให้ได้ย้ายฟรี
แต่ก็มีอีกฝั่งที่พยายามเข้าใจใช่ไหมครับ ในมุมของนักบอลอาชีพที่เขาก็ต้องมองหาทางที่ดีที่สุดให้ตัวเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งไทม์ไลน์จากสยามสปอร์ตก็น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าสัญญา TAA เนี่ยมันจะเข้า 2 ปีสุดท้ายตั้งแต่ซัมเมอร์ 2023 แล้ว
แต่การคุยสัญญาใหม่มันช้าไปหน่อยหรือเปล่าครับ เหมือนมีเรื่องวุ่นๆในสโมสรช่วงนั้นพอดี
ถูกต้องค่ะ ทั้งเรื่องผู้อำนวยการกีฬาที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็การประกาศวางมือของเยอร์เกนคล็อปอีก มันเลยดูไม่แน่นอนไปหมด
ประเด็นนี้น่าคิดนะ เพราะมันไปเข้ากับเรื่องความภักดีที่ไม่สมดุลที่คุยกันใน Reddit เลยอะคือพอสโมสรขายนักเตะเนี่ย
อ่าใช่ บอกว่าเป็นเรื่องธุรกิจทำเพื่อทีม
แต่พอนักเตะเลือกจะไปเองบ้าง โดยเฉพาะถ้าไปฟรีนะ โอ้โห
กลายเป็นคนไม่ดีไปเลยใช่ไหมคะเซียมสปอร์ตก็ชี้ว่าไอ้ช่วงที่มันยืดเยื้อคุยกันไม่ลงตัวเนี่ยแหละที่ TRA อาจจะเริ่ม เอ๊ะสโมสรอยากให้เราอยู่ต่อจริงหรือเปล่า
แล้วจังหวะนั้นเรอัลมาดริดก็เข้ามาพอดีด้วย
ใช่ค่ะมาดริดก็แสดงความสนใจชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในช่วงนั้นเลย
แต่แฟนบอลจำนวนไม่น้อยเขาก็ผิดหวังจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องที่เสียไปฟรีๆ ทั้งที่เจ้าตัวก็เคยพูดเรื่องอยากเป็นกัปตันในอนาคตอะไรแบบนี้
เข้าใจได้เลยค่ะ แต่ CM Sport ก็ให้ข้อมูลอีกมุมนะคะว่า TRA เนี่ยเขาคุยกับ Arne Slot ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วนะ
อ้าวเหรอครับ คุยว่าไงบ้างครับ
บอกว่าต้องการความท้าทายใหม่ๆ ค่ะ รู้สึกว่าประสบความสำเร็จมาหมดแล้วกับสโมสรอยากจะลองออกจาก comfort zone ดูบ้าง
แสดงว่าเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักเท่าไหร่
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ น่าจะเกี่ยวกับความทะเยอทะยานความต้องการส่วนตัวมากกว่า
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่านักเตะที่สัญญาใกล้หมด อำนาจต่อรองมาสูงขึ้นจริง ๆ นะ ยุคนี้
แล้วไหนจะมีเรื่องเอเย่นต์อีก กรณีนี้ก็เป็นพี่ชาย TA เองด้วย แล้วข้อมูลที่ CM Sport บอกว่าลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์จากมาดริดไปเมื่อเดือนมกราคม
อืม อันนี้ก็น่าคิด แปลว่าตอนนั้นสโมสรยังอยากเก็บไว้ช่วยทีมลุ้นแชมป์ให้สุดทางก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งผลสุดท้าย มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มาดริดแบบโอเค งั้นรอเซ็นฟรีก็ได้
โห มันซับซ้อนหลายชั้นจริง ๆ ครับ ทีนี้การย้ายของ TAA เนี่ย ดูเหมือนมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของเขาคนเดียวแล้วใช่ไหมครับ เหมือนมีข่าวจากฮอสเตอร์ลอนโซจาก PTPP บอกว่า นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น หรือตัวเร่งให้เกิดการปรับทัพใหญ่เลยซัมเมอร์นี้
ใช่เลยค่ะ มีการวิเคราะห์กันเยอะมากว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้งบก้อนใหญ่เลยนะ อาจจะ 250-300 ล้านปอนด์เพื่อสร้างทีมใหม่ตามสไตล์ของอาร์เน สล็อต
โห เยอะเหมือนกันนะครับ งบขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็คงต้องมาจากการขายนักเตะเดิมออกไปก่อน
แน่นอนค่ะ ตั้งเป้าไว้ราวๆ 150 ล้านปอนด์เลยนะคะ จากการขายผู้เล่น
แล้วใครบ้างครับที่อยู่ในข่ายที่อาจจะย้ายออกตามการวิเคราะห์ของแหล่งข่าวพวกนี้
มีหลายชื่อเลยค่ะ แต่ถ้าเอาที่แบบเด่นๆ ที่พอจะสะท้อนภาพรวมได้นะคะ
ครับ
ก็จะมีอย่างควีวิน เคเลเทล อันนี้ค่อนข้างชัดว่าเจ้าตัวอยากเป็นมือหนึ่ง การย้ายน่าจะwin-win ทุกฝ่าย ค่าตัวก็น่าจะได้สัก 20-25 ล้านปอนด์
อืม คนนี้โอกาสย้ายสูงจริง
ใช่ค่ะ 95%เลยนะตามข่าว แล้วก็มีดาร์วินนูนเยส อันนี้น่าจับตามาก
ๆ คนนี้ความเห็นแตกเหมือนกันนะ ฟอร์มการเล่น
ใช่ค่ะฮอกราซาลอนโซวิเคราะห์ว่า สไตล์อาจจะไม่ได้เข้ากับระบบของสล็อตเป๊ะๆ ที่อาจจะเน้นครองบอลสร้างเกมใจเย็นกว่าเดิมหน่อย การขายเขาแล้วได้ราคาสูงๆ กลับมาเนี่ย
อาจจะเอาเงินไปซื้อคนที่ตรงสเปคกว่า ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะต้องได้ราคาดีหน่อยนะ 64 ล้านปอนด์ plus ตามข่าวกับทีมซาอุหรือแอตเลมาดริด
ครับ แล้วการเสริมทัพล่ะครับ มีเป้าหมายที่น่าสนใจไหม
ก็มีชื่อที่เชื่อมโยงเข้ามาค่ะ อย่างเจเรมี่ฟริมปอง แบ็คขวาหรือวิงแบ็กที่เร็วมาก ๆ จากเลเวอร์คูเซนหรือมิลอสเคอร์เคส แบ็กซ้ายดาวรุ่งจากบอร์นมัธ
อ๋อ พวกฟูลแบ็กพลังสูง เติมเกมรุกมันๆ น่าจะเข้าทางสล็อตเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีชื่ออย่างฟลอเรียนเวิร์ตส์ด้วยนะ กองกลางตัวรุกคนเก่งของเลเวอร์คูเซนเหมือนกัน อันนี้ถ้าได้มานี่คือฮาเลย แต่ค่าตัวน่าจะมหาศาล
โห ดูเป็นการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่จริง ๆ นะครับ เพื่อให้เข้ากับปรัชญาโค้ชใหม่เลย การไปของ TAA นี้เหมือนเป็นสัญลักษณ์การเริ่มยุคใหม่จริง
สรุปก็คือการย้ายทีมของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มันซับซ้อนมากค่ะ มีทั้งเรื่องความฝัน ความทะเยอทะยานส่วนตัว จังหวะเวลาของสัญญา การเปลี่ยนแปลงในสโมสร แล้วก็แน่นอนอารมณ์ความรู้สึกของแฟนบอล
ใช่ครับ มันสะท้อนความตึงเครียดที่เราเห็นปล่อยขึ้นเรื่อยๆ นะ ระหว่างความเป็นฮีโร่ท้องถิ่น กับความเป็นมืออาชีพในโลกฟุตบอลทุกวันนี้
และแน่นอนค่ะ นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าลิเวอร์พูลกำลังจะเปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ ในซัมเมอร์นี้
ครับผม น่าติดตามมาก
สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า ไอ้ปรากฏการณ์ที่นักเตะระดับท็อปๆเลือกจะปล่อยสัญญาหมด เพื่อกุมชะตาตัวเองแบบนี้ มันจะเปลี่ยนวิธีการบริหารทีมของสโมสรไปไหม แล้วความคาดหวังของแฟนบอลจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าในระยะยาว
ๆ อืม น่าคิดครับ
แล้วเรื่องราวความผูกพันแบบลูกหม้อหรือฮีโร่ท้องถิ่นที่เราเคยซึ้งกันเนี่ย มันจะค่อยๆ จางหายไปไหมคะในโลกฟุตบอลที่แบบเงินกับความสำเร็จมันอาจจะสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดไปแล้วหรือเปล่า
ข้อสังเกตเพิ่มเติม การย้ายออกของนักเตะหลายคน เป็นการตัดสินใจของสล็อตเพื่อสร้างทีมในแบบฉบับของตัวเอง การขายนักเตะอายุน้อย หรือนักเตะที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนัก เป็นการระดมทุนที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูล การจากไปของเทรนต์สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลบางส่วน แต่อีกส่วนหนึ่งมองว่าเป็นเรื่องปกติในวงการฟุตบอล และนักเตะมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเพื่ออนาคตของตัวเอง การเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าหมายเลข 9 เป็นสิ่งสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลหลังจากการย้ายออกที่คาดว่าจะเกิดขึ้นของนุนเยส สรุป ลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในช่วงฤดูร้อนปี 2025 ภายใต้การนำของอาร์เนอร์สล็อต โดยมีการวางแผนเสริมทัพครั้งใหญ่ที่ต้องอาศัยการระดมทุนจากการขายผู้เล่นหลายคนออกจากทีม การย้ายออกของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด ซึ่งเกิดจากความต้องการความท้าทายใหม่ของนักเตะ อย่างไรก็ตาม สโมสรมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะลงทุนในผู้เล่นใหม่ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของทีมในฤดูกาลต่อไป